เราไปเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกกันก่อน
ค่ะ อุ๊ย จริงๆ เมื่อวานน่ะมีแฟนๆเขาคิดถึงสองหนุ่มแมนยูกันเยอะนะคะบอกว่าอ๋อ
อ๋อ
อยากเห็นจังเลย แต่พอดีวันเสาร์ไม่มีรายการ
ใช่อ๋อเออยก
ค่ะ
รายการยกไปก่อนมาวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเล่าให้ฟังฉลับฉลับให้ได้ได้ฟังกันด้วย
ได้ค่ะ
นะแม้ว่าจะไม่ชนะก็ตามทีนะครับแต่ว่าไปดูทางฝั่งของสีฟ้ากันก่อนนะครับก็คือแมนซิตี้ครับเปิดบ้านนะครับเล่นคู่สุดท้ายเลยเจอกับบอร์นมัธซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเกมนี้คือซิตี้ต้องพยายามเอาชนะให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่จะไปไล่จี้ทางฝั่งของอาร์เซนอล
อาร์เซนอล ค่ะ
นะครับแล้วก็ตามคาดครับเออร์ลิงฮาแลนด์ช่วงนี้ตัวบั๊กของจริงเลยครับหยุดกันไม่อยู่จริงๆเก่งจัดนะครับสุดๆเลยนะครับก็เป็นคนยิงให้ทีมขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็ลูกนี้มีปัญหานิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าบอร์นมัธได้ประตูจากคอนเนอร์ดอนนารุม่าออกมาชก
ค่ะ อืม
แล้วเสียหลักนะครับจริงๆเขาโดนดึงแขนด้วยนะครับผมจะเอาช็อตนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับชลบุรีเมื่อวานนี้กับ บี จี นะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเลยครับแต่ว่าตัดสินคนละอย่างนะครับพรีเมียร์ลีกกับไทยลีกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นทางโอเลลี่ครับที่ยิงเข้าไปครับเอาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางฝั่งของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับก็ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับบอร์นมัธอยู่ในโซนกลางตารางไปที่ค่อนบนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายนัดนี้สู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ซิตี้ก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่หกคะแนนนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่ปรับอันดับหนึ่งของทางอาร์เตต้าเลย
ค่ะ อืม ค่ะก็เขาก็ว่ากันว่าน่าจะเป็น
นะครับ
สอง ทีมนี้นะที่จะขับเคี่ยวแย่งแชมป์ถ้วยพรีเมียร์ลีกกัน
อืม
สำหรับซีซั่นนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่า คือมันเพิ่งเริ่มเองเนาะเราก็อาจจะยังตอบอะไรไม่ได้อย่างเมื่อวานเนี่ยอูนเพิ่งพูดกับพี่นิน่าไปว่าสำหรับอูนอ่ะอูนมองว่าอาร์เซนอลเสริมถูกจุดมากในซัมเมอร์นี้ตลาดซัมเมอร์นี้
ครับ
แต่แมนซิตี้เองไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังประมาทเขาไม่ได้
ใช่ก็มีคนบอกว่าถ้าปืนจะแชมป์อ่ะต้องทิ้งห่างเรือแบบไกลๆอ่ะเหมือนที่
เหมือนที่ลิเวอร์พูลทำได้เมื่อซีซั่นที่แล้ว
ใช่เหมือนที่คล็อปทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกุมภาเวลาจี้กันไปประสบการณ์มันต้องทำแต้มให้เผื่อเพราะเขาเคยแปดคะแนนเขายังแพ้แมนซิตี้เลยถูกไหมครับแต่ว่าผมว่าฤดูกาลนี้มันต่างออกไปครับ
ค่ะ อืม
เอ่ออาร์เซนอลนิ่งจริงนิ่งในที่นี้คือไม่แยแสคือคนอื่นเลี่ยไล่ปลายทางทำแต้มตกไปแต่อาร์เซนอลยังคงมาได้เรื่อยๆยกเว้นอย่างเดียวครับที่ผมกังวลก็คือดีแคนไลท์ต้องไม่ไม่เจ็บไม่ป่วย
ค่ะ อืม
ข้อเดียวเลยเลยฮะ ถ้าไลท์เล่นได้ทั้งฤดูกาลอาร์เซนอลเป็นแชมป์แน่นอนผมพูดแบบนี้เลย
key man คนเดียวเลยเหรอคะ
โอ้โหแบบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ถูกเกินไปสำหรับดีแคนไลท์นะตอนนี้
โอ้โห
เตะมุมเป็นเข้าอ่ะคือโยนไปเถอะ
ค่ะ
แล้วเก็บกินได้หมดแต่ถ้าเจ็บอันนี้อาร์เซนอลตอบคำถามว่าใครจะมาแทน
อืม
นะครับอ่ะไปที่แมนซิตี้เป๊ปชม
ค่ะ
เออร์ลิง ฮาลันด์
ใช่ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป๊ปเนี่ยเคยพูดนะคะว่าอยากให้คนอื่นมาช่วยเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงหน่อย
ครับ
ยิงคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วฟุตบอลเนี่ยเล่นเป็นทีมก็ต้องช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวเหนื่อย
แต่ว่าเป๊ปก็บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นในเกมนี้คือลูกทีมเล่นกันได้ดีมากๆเลยนะคะ
อืม
ประสานงานกันได้ดีทั้งในเกม pressing แล้วก็เกมรับด้วย ซึ่งบอร์นมัธเองเนี่ยถือว่ามาดีนะคะ
โอ้โหเลี้ยงหลบโกใช่ใช่ใช่
แต่ว่าความเด็ดขาดของเออร์ลิงฮาแลนด์นี่แหละที่เป็นคนชี้ขาดเป็นคนตัดสินเกมนะคะ
อืมอืม
ซึ่งเป๊ปเนี่ยก็บอกว่าฮาแลนด์เป็นคนที่มีอิทธิพลกับทีม เหมือนกับที่คริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าเลโอเนลเมสซี่มีกับต้นสังกัดของตัวเองเลยนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เออร์ลิงฮาแลนด์มีความพิเศษ
ใช่ เห็นด้วยฮะ
เขามีความกระหายแล้วก็มุ่งมั่นในการทำประตูอยู่เสมอเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เป๊ปก็ยังคงเป็นเป๊ปต่อให้ชนะ ต่อให้จะได้ สาม แต้มและขึ้นเป็นรองจ่าฝูง
ครับ
ก็ยังมีจุดที่ไม่พอใจ เพราะก็มองว่าไม่น่าเสียประตูเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เป๊ปบอกว่าเนี่ยถ้าไปดูภาพช้านะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทำไมจังหวะนั้นอะถึงไม่ฟาวล์
นั่นดิฮะ
นะคะ มีบางครั้งบางอย่างมันเกินจะเข้าใจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำความเข้าใจได้เลยนะคะ
นั่นนะฮะ
ทำไมถึงไม่ยกเลิกประตูนั้น แต่เป๊ปก็บอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่านิ่งพอ แล้วก็มีจังหวะที่กลับมานะคะ แล้วก็สุดท้ายทีมก็ทำประตูเพิ่มได้
โหคือแบบมันมันน่าแปลกใจเหมือนกันครับคุณผู้ชมผมดูภาพช้าเนี่ยคือเดวิดบรูคอ่ะเขาเอามือไปดึงแขนดอนนารุม่าไม่ให้ยกมือ
ค่ะ
มันมันทำกันได้ด้วยเหรอคือเดี๋ยวนี้ผู้รักษาประตูครับเขาโดนป่วนอยู่แล้วโดนชนโดนกระแทกมันเป็นแท็กติกที่บอลอังกฤษใช้กันแบบจนยอมรับอ่ะแต่ว่าการที่คุณดึงมือไม่ให้โกไปทำหน้าที่เนี่ยแม้จะดึงและปล่อยอ่ะแต่มันแบบผมว่ามัน
มันก็เสียจังหวะเนาะ
มันตลกมากเลยนะครับผมว่าภาพช้าพอมัน replay อ่ะเขามองว่าอ๋อมันดึงนิดเดียว
ค่ะ อืม
แต่ความเป็นจริงคือคุณไม่สามารถจะไปเหมือนกองหน้าจะยิง
นิดเดียวก็คือดึง
ถูกป่ะอุ่นเราเราลองมองต่างกันนะเหมือนกองหน้ากำลังง้างเท้ายิงแต่โกไปจับขาไม่ให้ยิงอ่ะมันจุดโทษนะใช่ไหมฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าลูกนี้และเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ดูสคริปต์ด้านหลังวันนี้เรามีชลบุรีไหมอุ่น บีจีอิชิอิและเดี๋ยวดูนะว่าลูกเกือบตีเสมอของชลบุรี
มีค่ะ อือหือ
สรานนท์โดนป่วนจากกองหลังของชลบุรีดู วี อาร์ เป็นสิบรอบสุดท้ายเขาโดนลิฟต์ทั้งที่กฎเดียวกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันดูนะครับอ่ะนี้ไปที่ทางฝั่งของซิตี้กันก่อนแล้วก็ฮาแลนด์ใช่ไหมบอกว่าแฟนตาซี
ค่ะ <laughs> ก็คือความ
โดนเปลี่ยนตัวออก
ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวบั๊กแล้วก็ขยันสร้างมีมด้วยนะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์คือเขาบอกว่านัดเนี้ยเป็นชัยชนะที่สำคัญนะคะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สะดุดมาเนาะแล้วก็มาได้ สาม แต้มนัดนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยถือว่าเขาก็รู้สึกดีแล้วก็แฮปปี้มากเกมที่แล้วเขาไม่สามารถทำประตูได้แต่นัดเนี้ยกลับมาทำประตูได้ช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งก็ทำให้เขาแฮปปี้มากๆเลย
ครับ อืม
โฟกัสต่อไปก็คือยังมีอีก สอง เกมสำคัญที่รออยู่ แต่ที่พูดติดตลกเนี่ยก็คือว่าสงสัยว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ากัปตันผู้จัดการทีมในแฟนตาซีเนี่ยจะมีใครที่อยากจะไปหยุมหัวเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเปล่าเพราะว่าไปเปลี่ยนตัวเขาออกตอนที่กำลังลุ้นแฮตทริกอยู่
เอาเขาออกไง โอ้โห แสบจริงๆนะตีวัวกระทบคาดเนี่ยเหรอ
ก็ขนาดตอนอะไรนะฮาโลวีนไหมที่เขาไปแต่งหน้า
อ่า
อันนั้นแหละแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็โดนจับได้ตั้งแต่แรก
อ่า อ่า แล้วก็เห็นคลิปวิดีโอหลังจากที่จบเกมอ่ะ
ขยันมาก ค่ะ
ผมทึ่งเขานะเขาเป็นคลิปที่เอาวางแท่น
For motivation
Man of the Match เอาไว้แล้วก็กระโดด
อ๋
purposes only.
ลง
อ
น้ำที่เป็นน้ำเย็นอ่ะ
Degrees outside.
อือฮึ
recovery ร่างกายนะเป็นมันเหมือนเป็นน้ำเย็นจัดเลยนะแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งไม่ได้ไอซ์บาร์นะ
ยังไม่มีน้ำแข็ง
แบบมันมันแสดงให้เห็นว่า เขาบ้าคลั่งในอาชีพเขาแบบ คือคนที่มันจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกต่อจากโรนัลโดอ่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นแบบนี้ไง แล้วถ้ามองกลับไป ไม่ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ชอบลามินยามาลนะแต่แค่หมายถึงให้เปรียบเทียบให้ดูกันยามาลนี่คือโซเชียลมีเดียก็เลิกกับแฟนแล้ว
อือฮึ
<laughs> นึกออกไหมแต่ฮาแลนด์นี่คือ
For motivation purposes only.
คนนอร์เวย์ครับเขาก็ประมาณนี้ฮะ
Eight degrees outside.
มันไม่ได้แบบว่าสีสันขนาดนั้นนะนะ
คุณกระทบอ่ะ
เรื่องจริง
อ๋อโอเคค่ะ
ถูกไหม ถูกไหมโอน
ค่ะ
คือคือเราตรงข้ามนะผมแฟนแมนยูนี่ผมไม่ชอบอยู่แล้วฮาแลนด์เนี่ยหมายถึงในในมุมของฝั่งตรงข้ามแต่แบบความมืออาชีพมันสุดยอดจริงๆอ่ะ
อ่ะแต่ก็ต้องยอมรับเขาตรงนี้จริงๆเรื่องเพราะว่าเรื่องการดูแลร่างกายตรงเนี้ยพอแบบ
มันสุดยอดจริงๆอ่ะ ใช่ครับ อืม
นิดเดียวอ่ะต่อให้จะแค่นาทีเดียวหรือไม่ถึงนาทีก็ตามอะการ
ใช่ไหมฮะ
save ร่างกายตัวเองในช่วง
For
ใช่
เวลาที่มีโปรแกรมแข่ง
motivation purposes only.
ถี่ๆแบบเนี้ยมันสำคัญจริง
สำคัญมากเนี่ยคุณแกนฟาเตอร์ในแฟน
Eight degrees outside.
ซิตี้บอกแช่น้ำเย็นเฟี้ยวเลยคือแบบมันเป็นการอดทนนะฮะกับการที่แบบทำให้ร่างกายมัน
Motivation stands there.
กล้ามเนื้อมันไม่ไม่บาดเจ็บไปมากกว่านี้
ๆค่ะ
ถูกไหมครับทีนี้อิราโอล่าครับก็ออกมายอมรับนะครับจริงๆถือว่าเป็นหนึ่งในกุนซือตัวเต็งกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมนะครับเขาก็บอกว่าคือคุณภาพของคู่แข่งอย่างซิตี้เนี่ยมันกดดันทีมเขาตลอดเวลาเลยนะครับหาพื้นที่ที่อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็สองประตูแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าคุณมีนักฟุตบอลอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับเมื่อมีช่องว่างเนี่ยมันก็ยากที่จะป้องกันจริงๆครับเราพยายามเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็โดนลงโทษครับจากการสุดยอดการเล่นที่สุดยอดของเขานะครับเซนเตอร์แบ็กเราอาจจะสกัดบอลไปเข้าทางเขาด้วยนะครับยืนลอยสูงไปหน่อยแต่สุดท้ายก็โดนเขาจัดการจริงๆนะครับบอร์นมัธก็แพ้ไปนะครับผมยอมรับตามตรงเมื่อคืนผมเชียร์ซิตี้ครับ
อืม
<laughs> เพราะว่าบอร์นมัธอันดับใกล้เคียงแมนยู
อ๋อตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนโฉมหน้าแล้ว
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มมองไปที่ตารางคะแนนรู้สึกมีความสุขมากปกติทิ้งเลยไม่เคยสังเกตเลยนะอ่ะก็เอาชนะไปได้ครับสำหรับ
อ๋อ ค่ะ
แมนซิตี้ครับขึ้นที่สองของตารางนะครับ